ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์ภาษาไทย 700 คำสำหรับวิดีโอแนะนำ Samsung Galaxy A56 Ultra Max Max แบบยาวแนวลับเฉพาะเหมือนเปิดเผยความลับสมาร์ทโฟน ไม่ใส่หัวข้อไม่มี subheading และเริ่มด้วยประโยคตามที่ต้องการ Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update The Smartphone Secret วันนี้เรามาเปิดเผยความลับของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ตอนนี้ สมาร์ทโฟนที่ถูกพูดถึงว่าเป็นตัวท็อปในตระกูล A Series ที่อัปเกรดชนเรือธงแบบไม่เกรงใจใคร และนี่คือ Samsung Galaxy A56 Ultra Max Max สมาร์ทโฟนตัวแรงที่กำลังทำให้หลายคนต้องกลับมามองใหม่ว่า ซีรีส์ A นั้นแรงและพรีเมียมกว่าเดิมขนาดไหน รุ่นนี้ไม่ใช่แค่รุ่นอัปเกรดธรรมดา แต่เป็นตัวใหญ่ตัวหนาตัวท็อปสุด Max Max ที่รวมทุกอย่างที่สุดของที่สุดเข้าไว้ในเครื่องเดียว เรียกได้ว่าถ้าคุณมองหาความเร็ว กล้องขั้นเทพแบตอึดและดีไซน์ที่ดูหรูรุ่นนี้ตอบโจทย์แบบแทบจะไม่มีที่ติเลย สิ่งแรกที่หลายคนเห็นแล้วต้องร้องว้าว คือดีไซน์ตัวเครื่องที่บางเฉียบแต่แข็งแรง หน้าจอขอบบางเฉียบแบบ Infinity O ให้พื้นที่การแสดงผลเต็มตาความละเอียดระดับ Super Dynamic AMOLED 2X ขนาดใหญ่ถึง 6.85 นิ้วในความลับของหน้าจอรุ่นนี้คือความลื่นที่เหนือระดับ รองรับ refresh rate สูง 144 Hz ทำให้การเล่นเกมการเลื่อนหน้าจอการดูวิดีโอทำได้แบบเนียนตาชัดเจน และใครที่ชอบดูหนังในมือถือรุ่นนี้ให้สีสันสมจริงความสว่างสูงใช้กลางแจ้ง ได้แบบไม่กลัวแดดนี่คือเหตุผลที่หลายคนแอบกระซิบกันว่า ปีนี้ซัมซุงตั้งใจทำ A56 Ultra Max Max มาเพื่อชนกับรุ่นเรือธงค่ายอื่นแบบตรงๆ พอพูดถึงประสิทธิภาพบอกเลยว่านี่คือจุดที่หลายคนต้องทึ่ง เพราะภายในซ่อนขุมพลังระดับชิปเซ็ตตัวใหม่ที่แรงและประหยัดพลังงาน เล่นเกมหนักๆ อย่าง PUBG Free Fire COD หรือแม้กระทั่ง Genshin Impact ก็ไหลลื่นเพราะมีระบบระบายความร้อนแบบใหม่ ไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนหรือ frame rate ตกอีกต่อไป ความลับที่ทำให้เครื่องแรงคือ RAM 16 GB พร้อมระบบ RAM Plus ทำให้ขยายได้อีกหน่วยความจำสูงสุด1 TB ใส่ไฟล์ภาพวิดีโอเกมหนังแอปทำได้สบายไม่ต้องลบอะไรทิ้งให้เสียอารมณ์ เครื่องเร็วจริงเปิดปุ๊บปิดปั๊บใช้งานหลายแอปพร้อมกันก็ไม่มีสะดุด สิ่งที่ทุกคนรอคอยที่สุดคือระบบกล้อง ครั้งนี้ซัมซุงจัดชุดใหญ่แบบ Ultra Max Max มาพร้อมกล้องหลักความละเอียด 250 ล้านพิกเซลเก็บทุกรายละเอียดเหมือนกล้องโปร ถ่ายหน้าชัดหลังละลายเทียบชั้นสมาร์ทโฟนระดับแพงได้แบบไม่ต้องกลัวแพ้ กล้องซูม periscope ซูมแบบไกลสุดขอบฟ้าได้คมชัดไม่แตกง่าย และยังมีกล้องมุมกว้างพิเศษสำหรับสายท่องเที่ยว ถ่ายวิวภาพหมู่หรือคอนเทนต์ลงโซเชียลก็สวยทุกช็อต โหมดกลางคืนทำงานดีขึ้นอีกขั้น เก็บแสงได้ดีแม้ในที่มืดก็ยังคงความคมแบบไม่มี noise กวนใจ ใครถ่าย TikTok หรือ YouTube บอกเลยรุ่นนี้ถ่ายวิดีโอ 8K ได้โฟกัสไวเสียงชัดแถมกันสั่นระดับโปรเดินถือถ่ายยังนิ่งเหมือนใช้gimbal ถ้าคุณเป็นคนแบตหมดง่ายไม่ต้องกลัวกับ A56 Ultra Max Max เพราะให้แบตใหญ่ถึง 7,300 มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานทั้งวันหรือ 2 วันยังไหว แถมชาร์จเร็ว 120W เสียบแป๊บเดียวเต็มไม่ต้องเสียเวลารอนานทำงานเล่นเกมถ่ายรูปเที่ยวทั้งวันได้แบบไม่มีสะดุด ใครเบื่อชาร์จบ่อยรุ่นนี้คือคำตอบและยังมีระบบประหยัดพลังงานอัจฉริยะทำให้ใช้งานได้คุ้มทุกเปอร์เซ็นต์ของแบต เสียงก็ไม่ธรรมดาลำโพงคู่สเตอริโอ Dolby Atmos ฟังเพลงดูหนังเล่นเกมได้อารมณ์เหมือนถือโรงหนังไว้ในมือ เซ็นเซอร์ครบฟีเจอร์แน่น และยังรองรับ 5G เต็มสปีดอินเทอร์เน็ตเร็วดูหนังออนไลน์ไม่กระตุกเล่นเกมออนไลน์ก็ไม่delay ไม่สะดุด ทั้งหมดนี้ทำให้ Samsung Galaxy A56 Ultra Max Max เป็นสมาร์ทโฟนที่หลายคนเรียกว่าของจริง ไม่ใช่แค่สเปคบนกระดาษแต่ใช้งานจริงก็แรงหน้าจอสวยกล้องโหดแบตอึดราคาเข้าถึงได้ง่ายกว่าเรือธงแต่ให้ประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกันมาก จนหลายคนเริ่มคุยกันว่าถ้ารุ่นนี้วางขายจะกลายเป็นมือถือที่ยอดขายแรงที่สุดในปีนี้ ใครที่กำลังรอมือถือที่คุ้มจริง กล้องสวยจริงแบตอึดจริงแอร์และเล่นเกมลื่นแบบสุดจับตารุ่นนี้ไว้ให้ดี Samsung Galaxy A56 Ultra Max Max อาจเป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะที่สุดสำหรับคุณ และอย่าลืมติดตามช่องของเรา New Smartphone Update The Smartphone Secret เพื่อไม่พลาดข่าวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ก่อนใคร ต้องการเวอร์ชั่นเสียงเข้มตลกดราม่าหรือสไตล์รีวิวปลดล็อกความลับเพิ่มไหม หรืออยากให้ทำ YouTube Description บวก Hashtag ด้วยก็แจ้งได้เลยครับ